สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับผมตัว Legender นะครับสำหรับคันนี้มาพร้อมกับเป็นตัวสีดำเงาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมสเปค สองจุดสี่ วี นะครับขับ สอง สอง ดับเบิลยู ดี นั่นเองนะครับผมเป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมได้เป็นตัวโฉม Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นตัวแอร์ปรับแยกส่วนอิสระซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวเลขไมล์ครับขับใช้งานไปเพียง สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมราคานะฮะจับต้องได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมดจะบอกในระหว่างคลิปกันเลยเบื้องต้นครับมดจะพามาชมภายในภายนอกกันก่อนนะฮะมาเริ่มกันจากด้านตัวไฟหน้าเขามาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้า double projector แบบนี้โคมไฟโปรเจคเตอร์มาให้ถึงสองดวงแล้วก็ตัดไฟ daylight ให้เรียบร้อยนะครับลงมาด้านล่างครับผมเป็นตัวไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับออกศูนย์ออกโรงงานนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับผมมีมาให้ถึงสองจุดนะครับผมแล้วก็ตัวกล้องมองสามร้อยหกสิบองศาครับเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวดอกยางครับผมแน่นๆพร้อมใช้งานนะครับผมออกมากับตัวรถเลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กลาย Legender ขอบยี่สิบออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะตัวกระจกข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถครับเป็นสีดำเงาหล่อๆแบบนี้นะฮะแล้วก็มีเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาพร้อมกับเป็นตัวกล้องมองด้านข้างให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะฮะมือจับประตูปิดเปิดนะครับผมเป็นแบบโครเมียมทั้งหมดสี่บานนะครับคู่หน้านะครับมีเป็นตัวระบบ Smart Keyless ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เบาะด้านภายในครับผมเขามาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังนะครับสีดำตัดสลับขีบกับสีแดงหล่อๆสวยๆแบบนี้นะครับผมเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมแล้วก็ตัวกระจกนะครับผมกระจกออโต้ไฟฟ้านะครับสี่บานนะครับผมแล้วก็ไฟ ambient light นะครับปรับกระจกข้างไฟฟ้าพับเก็บกระจกข้างไฟฟ้านะครับผมกุญแจนะครับได้มาสองดอกนะครับผมได้มาสองดอกนะครับผมออกศูนย์ออกป้ายแดงเลยนะครับคันนี้กุญแจสองดอกนะครับแล้วก็ตัว พวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัย multifunction ด้านบนคาดลายไม้มาให้แบบนี้นะครับผมหล่อๆแบบนี้เพิ่มความหรูหราแล้วก็ด้านล่างหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีแดงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวระบบ Cruise Control มีมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัตินะครับแล้วก็ตัว Paddle Shift นะครับเลขไมล์คันนี้นะครับ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับย้ำว่า สี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะส่วนของฝั่งมัลติมีเดียเพิ่มเสียงลดเสียงครับรับสายวางสายนะครับมีให้ครบให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็หน้าจอครับ touch screen ขนาดใหญ่ออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้แล้วก็มีเป็นตัวกล้องมอง สาม ดี ให้เรียบร้อยแล้วแอร์ปรับแยกส่วนอิสระแบบระบบดิจิตอลซ้ายขวาครับแล้วก็ตัว Wireless Charger การชาร์จไร้สายครับรองรับเรียบร้อยแล้วคอนโซลตรงกลางคาดลายไม้สีดำนะฮะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถแล้วก็ตัวเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะมาพร้อมกับเป็นตัว Eco Mode แล้วก็ Power Mode ตัวช่วยในการกันลื่นไถลนะครับ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวปุ่ม Push Start หรือปุ่ม Auto อ่าปุ่ม Push Start หรือปุ่ม Engine Start นะครับ แล้วก็ตัว Click Sensor นะครับ ตัวนี้รองรับเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็สามารถเตะเปิดได้เลยนะสำหรับเซนเซอร์เซนเซอร์ตัวนี้แล้วก็ตัวเซนเซอร์รอบคันนะฮะปุ่มเปิดปิดฝาท้ายภายในห้องโดยสารนะครับก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ก็กิ๊บกิ๊บมาจากเจ้าของเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงนะเมื่อเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับรีบหยิบมาให้ลูกค้า Most Best Car ทุกท่านได้รับดูรับชมกันนะครับผมเพดานครับเกลี้ยงๆสวยๆ แบบนี้เพดานสีดำนะฮะแล้วก็ที่ปรับแยกส่วนอิสระสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะฮะ Power Outlet หัว ยู เอส บี Type A นะฮะสองรูสองหัวนะครับผม อ่ะเขาจะแปลงเป็นตัวหัว ยู เอส บี Type C มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านล่างครับผมเป็นตัวหัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์แล้วก็พรมลาย Legender ครับ ออกศูนย์ออกโรงงานดิสเบรกสี่ล้อนะฮะสำหรับท่านใดครับที่สนใจครับผมเป็นตัว Toyota Fortuner Legender สองจุดสี่ วี นะครับรุ่นท็อปสุดตารางนะฮะขับ สอง คันนี้ปี ยี่สิบสอง นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่เพียงแค่นะครับคันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นพิเศษสุดๆจากทาง Most Best Car โดยตรงเลยนะฮะย้ำว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้ท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่ามองหาอยู่ครับผมคันนี้หล่อมากๆเลยแล้วครับแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะจับต้องได้เลยนะฮะ ตัวสติกเกอร์ครับติดอยู่ครบอยู่พร้อมแบบนี้นะครับแล้วก็รอยเม็ดอาร์คครับเรียงเดิมสวยๆเดิมออกจากโรงงานเลยนะฮะ โครงสร้างรถเดิมๆทั้งหมดครับนี่ฮะ มดถ่ายให้ดูหมดเลยนะสำหรับตอยตัวรอยเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็หัวน็อตนะครับไม่เคยมีรอยแกะรอยขันนะครับหรือรอยถอดใดทั้งสิ้นเลยนะฮะออกมาจากทางป้ายแดงครับ รอยอาร์คตัวด้านหลังครับก็ยังอยู่ครบอยู่พร้อมแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดเลยนะครับผมซื้อเงินสดเลยก็คุยราคาต่อรองราคาหน้างานเคส by เคสได้เลยลองเข้ามาดูรถตัวจริงชมรถตัวจริงกันก่อนหรือว่าเข้ามาทดลองขับกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์ทักมาปรึกษาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารอาชีพของท่านเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับลองโทรเบอร์มาหากมดโดยตรงได้เลยครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดครับสี่ เก้า ศูนย์ครับสอง เจ็ด สาม เก้านะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเบอร์ศูนย์ เก้า แปดครับสี่ เก้า ศูนย์นะครับสอง เจ็ด สาม เก้านะครับยังไงไม่ทิ้งลิงก์ contact นะฮะช่องทางติดต่อไม่ไม่ว่าจะเป็นตัวลิงก์ไลน์ ไอ ดี ไลน์ของมดนะครับหรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรนะครับผมรวมไปถึงตัวแฟนเพจ Facebook หลักนะครับลองคลิกติดต่อมาหากมดกันมาดูก่อนได้ท่านใดที่หาเป็นตัวรถ Six Men ที่เป็นตัวรถยนต์ครอบครัวแบบนี้นะฮะ Toyota Fortuner นะครับผม Legender นะฮะรวมไปถึงตัว Pajero Mu X Everest นะช่วงนี้มดเข้ามารัวๆเลยรวมไปถึง Toyota Alphard นะครับมดมีหลายคันมากๆเลยนะฮะลองทักมาสอบถามหรือว่าโทรมาหากับมดกันมาดูก่อนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ